เอ้ยโธ่เอ้ยโอ้ไม่ มิวทีเอ้ย โอ้โถ เบ็ดตกบ้าไม่ได้ ต้องคิดหาวิธีอื่นแล้ว นี่ไง นี่เอ้าเฮ้ย มันไม่ออกงั้นลองใช้นักวิทยาศาสตร์คิด นี่ เฮ้ย ได้แล้ว ต่อไปต้องไปช่วยเจ้าหมูเจ้าหมู เอ้ย เย้เจ้าหมู นายพาฉันไปหาเพื่อนๆหน่อย
เออสวัสดีนะคงไม่ว่าอะไรฉันใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่เชื่ออะไรนายแล้วล่ะสีม่วง
แกไม่ต้องมาทำเลย
ไปกันสีแดง
เฮ้ย เฮ้ย เอ้าเฮ้ยไม้ครับหาย เฮ้ย เฮ้ย
แกหาอะไรฮะ
เออ แกเลยนะ
ไอคอนไมค์ครับก็อยู่นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นไง
นี่พวกนายเห็นลูกแป๊บ
เฮ้ย
นี่พวกนายสองคนอะมาเด้สิ
สีเหลืองที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้ ตอนนี้เราตามตามพวกมันไปก่อน
โอ้ อึ๊บจึ๊บ จึ๊บปีนขึ้นมาข้างบนอ้าวเฮ้ย
ฉันไม่ให้แกไปหรอกนะไม่ควรได้ไหมค้าไปหรอก
คนอย่างแกอู้ ทำไมนายต้องมาขวางด้วย
แกจะทำอะไรอีก
ตู้
ฮะแกไม่ต้องมาทำเนียน
หาแล้วต้องหาวิธีทางอื่น เนียนๆไปก่อน
ฮะ แกไม่ต้องทำเนียนเลยนี่ฉันก็รู้แล้วว่าแกน่ะ
เฮ้ยทำแบบ เฮ้ย จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ต้องใช้กำลังแล้วล่ะ
เออเฮ้ย อย่าบอกเฮ้ยเรามาถึงตรงนี้แล้ว
มานี่เลย
เอ๊ะ
เฮ้ย เอ็นโอมงกุฎนี่ไป
เอ้ย ฮะ
นายไม่เป็นไรฉันมีที่นั่งให้กับพวกนายด้วย
โอ้ อู้ ดีใช่ไหม อันนี้อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย อ้าว
ต่อหน่อยนะนาย
อือคิดอะไรบางอย่างได้
ไปแล้วก็ เฮ้ยนี่พวกนายนะฉันจะให้มงกุฎกับพวกนายนะ
อะไรของนาย เฮ้ย อู้
นี่
อ่าผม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 ไม่เอาได้ไหมอ่ะ เอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันมีที่นั่งสำหรับนายด้วยนะ
โอ้ Nether wart โอ้ แง้มดูเฮ้ยมันไม่อยู่ เออจับ มันไม่เห็นไปดีกว่ายำยำยำ
อะไรวะเนี่ยทำไมไม่เห็นใช้ได้เลย
ยำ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 
โอ
ยำยำยำ
้
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย มันหลุดมาได้
อีถึงลงเอ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องรอ อ้าว อะไรวะ เมื่อกี้เสียงอะไรช่างมันเถอะ อืม ขุดตรงนี้ก็ได้วะเอ้ยอ้าวเฮ้ย
อะไรเอ้ย
เมื่อกี้อะไร ขุดตรงนี้ก็ได้อ้าว
ทำไมมันถึงใช้
เอ๊ะ อะไรวะ ขุดตรงนี้อ้าว
เฮ้ย
ไม่กูขุดใช่ไหมกูระเบิดก็ได้
เออ เฮ้ย
เสียงระเบิดเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโถ่เว้ย
เฮ้ยทำไมมันเกิดระเบิดนี้ขึ้นเนี่ยระเบิดอะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยกูอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพวกนาย พวกนาย
สีคิงส้มมันกำลังขังพวกมันขังพวกเราแล้วจะให้สีม่วงไปเอาไอคอนไมค์ครับมาระเบิดโลกใบนี้
โอ้
เฮ้ยเราได้เจอกันแล้วสีเขียว
อย่างน้อยนายกลับมาก็ดีแล้วสีเขียว เฮ้ยเราจะยังไงกับมันต่อเรา
ไม่นะ
พวกนายเนี่ย มาพังสิ่งที่ฉันต้องการมาหมด เพราะฉะนั้น ไม่มีทางเลือกแล้วพวกเรา เฮ้ย ไม่ เฮ้ย เฮ้ย ฉันจะ
ไม่มีทางเลือกแล้ว มันพยายามจะขังพวกเรา
แกขัดคำสั่งฉัน ฉันจะขังพวกแกให้หมดเลย
เฮ้ย มันจะขังพวกเรา
คิดเหมือนนายไหม เราต้องสู้แล้วล่ะ
เอาเลย
เอาไงล่ะ ตัวใครตัวมันแล้ว
ไม่มีทางแล้วมาดิอยากตายเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
อุ้ย
เป็นอะไร
อู้ อู้อู้อู้
อ่า
ตายซะ
นี่นะ นี่
อู้เจ็บ
แก โอ้ยจะไปไหน
อู้ อู้ อู้อู้อู้
โอ้
ตายซะแพ้
ย เอาละ
นี่
ยิงยิงไม่ต้อง
ยิงแม่งเลยสีเขียวอันนี้ไปไม่ไง
ตายซะ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ไปเดี๋ยวนี้เอ้ย
เอ้ย มานี่เลยตายแล้วแก
เอ้ยเอ้ยเราล็อกมันได้แล้วเราล็อกมันได้แล้ว
ต้องตายมาเห็นนี่ไหม
ตายเลยเฮ้ย แกต้องตาย
แกตายแน่ สีไม่ต้องพูดนี่แน่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เอามาเฮ้ย
นี่แน่ฉันไม่ให้แกหรอกมาสิโอ้ยก็มาสิ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ตายแน่ พวกแกต้องตาย ฉันจะต้องเอาไปคอนไมคราฟกลับไปให้ได้
อย่าให้มันเอาไป ไม่ ฉันเดี๋ยวพี่มึงไม่
สีแดง โอ้ ฮะ
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้โอ้ย
เฮ้ยแกไม่ต้องมาฉันไปแล้ว
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวเอาอันนี้ก็หาย
เฮ้ย ของพวกเราหายไปหมดเลยไม่น้องหมอ
โอ้
ไม่นะ
ตาข้าคือแล้วมาดิตายหมดฉันจะ
เอ้ย โอ้ อ้า
จับแกขัง
อ้า
ให้หมด
อ้า ฉันไม่แกหรอก
เฮ้ยหยุดนะ
อยากได้ก็ตายไปสิ
โอ้ย เอาเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนขึ้นมาสิ
โถ
โห
คิดสิคิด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  หาวิธีเฮ้ย ฉันจำได้แล้ว ฉันจำได้ เขียนชื่อคนนี้เข้าไปคนนี้น่าจะมีไอคอนไมน์คราฟอยู่ในตัว อ๋อ ที่นี่แหละ เอาไอคอนไมค์ครับมาอย่ามายุ่ง ฉันจะเอาไอคอนไมค์ครับกลับไปช่วยเพื่อน เออเออ เอาดูสิใช้ได้ไหม นี่โอเค ใช้ได้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน ก็นี้นี้โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเราบินได้ เย้ เพื่อนฉันกำลังกลับไปช่วยพวกนายนะ
โอ้ย
นั่นไงเห็นไหม ได้เอ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้โบ
เอ้ย ฉันไม่แก
ฉันไม่แกหนีไปละแล้วไปครั้งที่สอง
ฉันไม่แกเอาไปหรอก ฉันจะจะไปยุ่งตายซะตาย
เอ้ ยอย่าหยุดเดี๋ยวนี้เลย
ตายซะ ฮึ
เฮ้ยทำไมโอ้ย เฮ้ย
นี่ครับนายท่าน
โอ้ขอบคุณมากเลยฉันได้ครอบครอง
อืม
คาถาพิเศษ ไม่นะ โอ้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 เฮ้ย
เฮ้ยท่านผมขอลองใช้บ้างนะ
เฮ้ย อะไรของแกเนี่ย
ขอลองบ้าง
ไปให้เว้ย
อ้า โอ้ย ไม่นะ
ฉันจะพังโลกใบนี้ เออเออ ฉันจะพังให้ได้เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยเจ้าบ้า
โอ้ไม่เว้ยเฮ้ยเรารอดแล้ว
เฮ้ยไม่นะเฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยใครใครอะ
ใครอะ เอาพี่เอง
อ๋ออ๋อพี่พี่ส้ม
เอานี่เอาของไปบนของไปบนของโอเค
โอ้โหของเพียบเลย เฮ้ย
พร้อมทุกคนเราพร้อม
เอาได้ไหม
แกไม่ต้องมาพูดเลย
โอ้ย
แกตายซะ
โดนโอ้ย
เฮ้ย เอายังไงดี
เอานี่ไปฝนนะโน
ตายซะ
ตายอ้อ
ฉันจะฆ่าแก
เอ๊ะ เฮ้ย ขอโทษครับ
พวกเรา
เราพร้อมพร้อม
พร้อมพร้อ ม ขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยเฮ้ยอ้าวโอ้ยตายซะ
อือ เฮ้ย ฆ่ามัน เฮ้ย
ข้างบนนั่นแบ็คโฮ ฉันจะต้องไปหยุดมันเฮ้ย
ฉันไม่แกขึ้นไปหรอก
เอานี่ไปกินปล่อยมาเหรอ ไม่ต้อง
เฮ้ย
ตายซะจะพวกหมู จะฆ่าแก
แกตายซะ
เอ้ยตายตายซะตายไปซะไปไหน
ตาย ตายเฮ้ยหนีไม่ได้ยายมันหนีไม่ได้
หยุดดิ
ท่านท่านช่วยด้วย ไม่นะ ไม่ยอมแพ้หรอกเว้ยอย่าเลย
แกจะหนีไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่า
ไม่เฮ้ย
ฉันจะตามไป
ไม่
แก อยู่เดี๋ยวนี้นะสีม่วง
เฮ้ย
อยู่เดี๋ยวนี้
โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ยสีแดงสีแดงไม่เฮ้ยอะไร
โอ้ย
เออช่วยด้วยช่วยด้วยเออช่วยด้วยเอ้ย
นี่ มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เอาไปตกปลาไป
เอ้ย ไปก่อน
เราต้องเกาะไปเรื่อยๆก่อน โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาอันนี้ไปใช้ก่อนก็ได้ พอ
ไปนะ
ไปเลยไป ฉันไม่แกรอด
ฉันไม่แกรอดไม่ได้หรอก
โอ้อย่านะเว้ย
ตายซะ
ฉันจะหยุดแบ็คโฮลเอง
อย่าเดี๋ยวนี้เลย
เออ เออไม่ เอ้ยวัว โอ้ยโอ้ยอ้าโอ้ โอ้ย เจ็บเลยเฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย